สวัสดีค่ะ พรวิสาชุติกุลเลขที่หกค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐฐา สุวรรณคุณเลขที่สิบเจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ กัญญาวิทยานันทเวชเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำเรื่องการทำความสะอาดบ้านนะคะ ในหัวข้อน้ำยาเช็ดกระจกนะคะ กับการเช็ดกระจกให้ขาวสะอาดสดใสนำเสนอมาสเตอร์คุณพัฒน์สังกรม เชิญรับชมได้เลย Action สำหรับอุปกรณ์การเช็ดกระจกนะคะ มีสองอย่างก็คือ น้ำยาเช็ดกระจกค่ะ ห้ามใช้น้ำยาอย่างอื่นเด็ดขาดเลยนะคะ แล้วก็หนังสือพิมพ์ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แค่นี้เองกระจกของเพื่อนๆก็จะใสสะอาด ไปดูวิธีการเช็ดกระจกกันเลย Action
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ก็ฉีกกระดาษแบ่งครึ่งก่อนแบ่งครึ่งก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ฉีดน้ำยาเช็ดกระจกที่กระจกค่ะ ขยำกระดาษนะคะ แล้วก็เช็ดให้ใสค่ะ
Want it all day long. I'm addicted like it's.
What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da, do da. Do what, do da, dee da, do da, do da. Do what, do da, dee da, do da, da. Murder that, murder that, dance floor, dance floor. Mur, mur, murder, murder.
ข้อควรระวังในการเช็ดกระจกนะคะ หนึ่ง ต้องดูว่ากระดาษนั้นสกปรกหรือเปล่า ถ้าสกปรกก็เปลี่ยนนะคะ สอง ก็คือห้ามมีของแหลมคมติดกระดาษนะคะ เพราะจะทำให้กระจกเป็นรอยค่ะ การเช็ดกระจกที่สะอาดนะคะ ต้องเช็ดวนเป็นวงกลมนะคะ เพื่อความสะอาดที่ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ